พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร วันนี้เวลา 16:09 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในฐานะองค์ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เสด็จอย่างพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตองค์ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิร่วมการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทั้งสองพระองค์ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้ด้อยโอกาสมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปี โดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิรกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยและหม่อมละอสิริสัมพันธ์ทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สืบต่อจากหม่อมงามจิตบุรฉัตรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 และสิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ส่วนพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรชัยชัยยากรบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิสืบต่อจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเมื่อปีพุทธศักราช 2541 และสิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ทั้งนี้ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาเยาวชนด้วยการมอบทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทุกอำเภอทุกสังกัดและทุกระดับชั้นการศึกษาทั่วประเทศ